อันนี้มาจากไหนคะ
เมืองไต้หวันค่ะหนาวค่ะ
อุ๊ย คนน่ะมาหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ ดูแดด ค่ะ สามสิบห้าองศา แต่เพื่อนกูหนาว หนาวมากไหมพี่โป๊ก
ต้องเตรียมพร้อมเดี๋ยวหนาว
อ๋อ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะเนี่ย
กินตี๋น้อยค่ะแอร์หนาวมาก
กินตีน้อยนะ เหมือนหัวอยู่ขั้วโลกเลยใช่ป่ะ
ใช่ ไม่รู้หนาวเยอะเดี๋ยวต้องรีบเลิกกิน
<laughs> อันนี้ชุดในออดิชั่นหรือเปล่าคะเนี่ย เหมือนอยู่นะ ชุดล็อกอินน่ะ
กลัวกลัว
<laughs> ขา วันนี้เรามาทำอะไรคะ เฮ้ย วันนี้มาทำอะไร
กินตี๋น้อยไง
แล้วเพื่อนเราล่ะ
เหมือนมาเมืองนอกเหมือนมาเมืองนอกเลยอะ
กินตีน้อยไง
เขามาจากมาจากไหนคะ มาจากไหน
ไทเปไต้หวันเกาะเชจู
<laughs> งงมากกูงงกว่ามึงอีก
เอาตี๋น้อยเขาขึ้นชื่อเรื่องแอร์หนาว
อ๋อคือชื่อเรื่องแอร์ดาวนะ
กินได้ไม่นาน
<laughs> นี่นะคะตีน้อยนะคะ ล่าสุดเพื่อนแข่งกันกินสุดฤทธิ์ กินไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีนะคะ แข่งกันกินสุดฤทธิ์สุดเดชกันเลย อีกคนก็หนาวเหมือนเกาหลี อีกคนก็ร้อนอยู่เหมือนเมืองไทย เอาเลยจ้า เอออ่า เป็นยังไงล่ะ กูงงจริงๆเลย กินไม่เสร็จไม่สิ้นด้วยสิ แข่งกันกินสุดฤทธิ์ เราต้องมาดูกันว่าใคร จะกินไปเยอะที่สุด เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะอาย อาย เราเหลือเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะอาย อายยังแข่งกันกินไม่เสร็จอีกเหรอ ได้กินไปกี่โลแล้วคะ
หลายโลแล้วค่ะ
หลายโลแล้วค่ะ นี่ล่ะ
พักยกไปแล้ว
ผักยกแล้วลงไหม <laughs> เออฉันชอบจริงๆเลย
ไปเข้าไปนั่งค่ะ
โอเค อุ้ยไม่เหลือจริงๆเลยนะเนี่ย ไม่เหลือจริงๆเลยนะเนี่ย คุมแล้ว แอนอิ่มยัง
อิ่มแล้ว
ฮะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเท่ากับ
ยังไม่อิ่ม
อย่าอิ่มเลยแดกเขาไปให้เขาเจ๋งไปเลยเมือง <laughs> อ่ะ
นานๆทีได้กินเนื้อ
หรอ ปกติกินอะไร
กินยา
<laughs> อ้าว เอาสิ กินเนื้อให้อร่อยนะเพื่อน กินหญ้ามาตลอดชีวิตแล้ว
อาหารหมาเพื่อนหมดยังคะ
หมดแล้วจ้า <laughs> ให้ไปไม่ให้กลับเพราะอะไร
กำลังอร่อยอ่ะน้ำสับปะรดอ่ะ
น้ำน้ำสับปะรดใช่ป่ะ
ใช่
เอากลับไปกินบ้านเบาแอน
ไม่เอา
เอาไปเถอะแดกขนาดเนี้ยยกหม้อเขากลับไปเลยเนี่ย เอาปะเนี่ย ขอแก้วหนึ่งบอกขอขอแก้วหนึ่ง แก้วเยติเอามาปะ เอามากดไปเลย
มันกำลังอร่อยอ่ะ
เออ กินอ่ะเดี๋ยวรอเพื่อนก็ได้อ่ะรอ อันนี้คือเวลานะคะ ขนาดนี้เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่นาที